ไผว่าเมืองอีสานห่าง สิจุ้งแขนมันไปเบิงศิลปะวัฒนธรรมยังโจโก สิไปห่างบ่อนจังใด
ไม่มีเพลงหรอ
ฮะ
ไม่มีเพลงหรอ
ดนตรีไม่มาด้วยเหรอ
แม่ก็หนูเป็นแดนเซอร์อะแม่
แล้วดนตรีไม่มาด้วยเหรอ นี่ก็ไม่เป่าทำป่งทำเป็ดอะไรเลย
เออ แล้วทำไมอ่ะ
เออไม่เป่าทำป่งทำเป็ดไม่รู้ยืนทำตรงนี้
เอาไหม
นะ
ทำไม่ได้แม่
อันนี้พี่กรณ์นำเข้า
เขาเชื่อว่าอย่างนี้ปลัดขิกเนี่ยเขาเชื่อว่าบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ อ๋อหัวแดงๆอ่ะเหรอ
มันทิ้งร้างไว้นานปี
อืม
มันก็จะต้องมีผีร้ายผีอะไรมาอยู่
อืม
พวกนี้เอามาเพื่อเอามาไล่ผีแม่ไม้ผีอะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเอามาไล่ผีก่อน
ไม่งั้นแถนจะไม่กล้าให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลมีทั้งปลัดขิกนายอำเภอขิกผู้ว่าขิกนายกขิกแล้วแต่ขนาดใหญ่มันนี่
ไม่
แค่ประหลัดค่ะ
นายกนี่ก็ใหญ่นี้
นายกกิจ
นี่
นายกกิจ
อันนี้ระดับใหญ่อันนี้แค่ปลัดนะอันนี้นายกนะ
อ๋อนี่นายกขิก
อ๋อระดับนายก
ใช่
ที่นั่งอยู่นายกขิก
อ๋อระดับนายกโอเคเข้าใจ
ชาวอีสานนี่พอเติบใหญ่ขึ้นมาสัก10 ปีจะต้องตำผ้าเป็นเขาเรียกว่าเรือนสามน้ำสีเนาะเรือนผมต้องงามยาวสวยเรือนสามเรือนบ้านต้องสะอาดมีเรือนล่างต้องดูดี
อืม
สามเรือน
ค่ะ
เรือนสามน้ำสีมีน้ำใจน้ำดื่มน้ำอะไรกันจำไม่ได้ช่างมันเถอะฮะช่างมันเถอะฮะ
ชอบ
ได้
แต่เยอะ
ด้วยการลักษณะของการทับถมแบบเนี้ย
ทับถมของที่นี่
ค่ะก็เลยทำให้เราเจอว่ามันมีซากโครงกระดูกของไดโนเสาร์อยู่
พื้นที่ที่นี่ คืออย่าง
อ๋อ
ที่อะไรอย่างงี้
การทับถมของที่นี่มันรักษาสภาพของไดโนเสาร์ให้
อ๋
ใช่
อยู่ได
ทำให้
้
อ
เจอตรงนี้
บางที จริงๆอ่ะตายที่อื่นแต่ว่าเหมือนแผ่นดินเคลื่อนมา
มาทับที่นี่
อ๋ออันที่อื่นก็อยู่ที่อื่นแต่ว่าอาจจะไม่เป็นฟอสซิลไงคะ
อ้าว อ่ะเอาใหม่ฉันรู้ละ
เอาใหม่
อ่า
อุดรมีอุบลมี
มี
อ่า
ทุกที่มีแต่ว่าสมมติว่าอีขอนแก่นเนี่ยมันทับแบบเนี้ยสมมติว่ามันทับแบบเนี้ยรวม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 แต่ว่าอีที่อุดรมันทับแบบขวางมันทับแบบขวางมันก็เลยไม่มีฟอสซิลโคน
อ่า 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 แต่ว่าพี่กอล์ฟเกิดจากการทับถมด้วยไหม
ด้วยสิด้วยสิด้วย
เออแป๊บนึงนะอาจารย์น้องบอกใช่ค่ะ เผลอ
ขออนุญาตนะคะ โชว์โชว์โชว์
เห็นใครเห็นเหรอคะ
ไม่ขออนุญาตโชว์นะคะพี่แพรวนั่งเสร็จปูแล้วก็จงภูมิใจเถิดที่เก
พี่แพรวนั่งเหมือนเป็นบ้านตัวเอง รู้ใจเธอ เกิดิเป็น
ดเป็น ขออนุญาตโชว์นะคะ
อันนี้คือหมวย
มึงกูว่าพี่แพรวไม่ได้อยากแนะนำมวยหรอกแก
อยากนั่ง
เมื่อย แกเมื่อยแกเมื่อยแกก็เลยขอนั่งอธิบายมวย
ใช่แล้วหลังจากนี้นะพี่แพรวก็เดินมาเดี๋ยวขออนุญาตสาธิตที่นอนนะคะ
แล้วก็คือนอนเลย
แล้วก็นอนเลย
เป็นพระอะไรฮะ
ขออะไรก็ได้นี่คือยังไงอ่ะพี่แพรว
เป็นพระพุทธรูป แต่ว่าจะเป็นลักษณะคือเศียรขาดเนาะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่า
อ๋อเขาบ
ก็คือเป็นโบราณวัตถุเหมือนกัน
ใช่โบราณวัตถุคือเป็นของเก่านี่แหละ
อ้าวแล้วใครไปขอได้คนแรก
อกว่าขอความรักแล้วจะสมหวังเว้ย
อันนี้คนที่ไปขอคนแรกไม่รู้ใครแต่ว่ารู้แต่ว่ามันต่อกันมาแล้วคนรุ่นหลังมาก็ขอที่เห็นเนี่ยก็คือใบเสมาในการจำลองการปักให้ดูว่าลักษณะการปักสมัยก่อนเนี่ยปักยังไง
ซึ่งอันนี้ก็คือต้องมีใบกลาง
มีใบกาแล้วก็ปัก
ซึ่งเป็นใบหลักนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องมีใบกลางด้วยเหรอ
ค่ะแล้วก็ปักรอบ
อืม ใช่ไหมเพราะเห็นจะมีใบกลาง
อันนี้ก็เป็นการปักแบบหนึ่งเท่านั้น
อันนี้แบบหนึ่ง
แบบนี้แบบหนึ่ง
เอออันนี้ก็อันนึงก็จะเหมือนอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้แบบซ้อนกันสองชั้น
คล้ายกันเป็น ค่ะเป็นสองชั้นก็คือเป็น
แต่อันนี้ก็ของจริงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ของจริงเหมือนกัน
โอเคไปพาได้เลยค่ะพี่
ไปค่ะไปเร็วเร็ว ตรงไหนคะ
มันตัดเรื่องเร็วจังวะ
ทุกคนอย่าลืม ทำอะไร
สับตะไคร้
เฮ้ย
สับสไคร
และ เฮ้ย
กดกระดิ่ง
เฮ้ย ทำไร
สับตะแก่
เฮ้ย ทำไร
สับตะก๊อต
โอ้ยนี่
ทำไรอ่ะ
สับตะกรวด
เอ้ย